ห้าม
อย่าหาเรื่อง
นี่ท่านท่านต้องโทรตามใครรับเรื่องเลขตรงอะไร
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วท่านส่ง
แกนนำ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณมาก
ไม่ต้องรอโรงพยาบาลสิบสี่วันเพื่อเพื่อลูกให้เตียงว่าง
การอบรมตามหลักสูตรนี้จะได้ถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์ให้กับลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในระดับสถานศึกษาในโอกาสต่อไป
ภาคส่วนนะคะในส่วนของกระทรวงในส่วนของทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน และก็ กว่าจะมีโครงการนี้ได้ก็ผ่านขั้นตอนที่เกี่ยวข้องมาเป็นระยะเวลาพอสมควร ก็ได้สนับสนุนอาหารเครื่องดื่มเครื่องใช้จำเป็นในการกักตัวนะคะในค่ายแห่งนี้
ครับ ขออีกภาพหนึ่งครับ
นายดนัยยุทธ
แต่มันกล้องเขาเก็บไม่หมด
ราคาแดงๆอย่ามองแต่มันลุก ข้างใน ก็ระบบดีหมดนะครับ
ส่วนใหญ่